ตัดสินใจเช้าวันรุ่งขึ้นเขาเข้าใกล้เลยาด้วยข้อเสนอล่าฉันอยากให้โอกาสเธอเกินกว่าแม่บ้านฉันกำลังเปิดสำนักงานเล็กสำหรับโครงการใหม่ และฉันต้องการคนที่ฉันไว้วางใจเพื่อเริ่มเป็นผู้ช่วยธุรการด้วยเวลาการฝึกและอุทิศตนเธอสามารถเติบโตกับธุรกิจได้ฉันเชื่อในศักยภาพเธอเลยากระพริบตาด้วยความประหลาดใจมือหยุดชั่วครู่คุณฉันไม่เคยทำงานในสำนักงานมาก่อนเธอยอมรับเบาๆนั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการเธอเดวิดกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กฉันจะแนะนำเธอเธอจะเรียนรู้ไปเธอยอมรับไหมหัวใจเธอเต นรัวนี่คือโอกาสจริง โอกาสที่คนส่วนใหญ่ฝันถึงใช่ค่ะเธอกล่าวเสียงมั่นคงแม้ความตื่นเต้นที่เดือดภายในและดังนั้นเช้าวันจันทร์เลยาเข้าสำนักงานเล็กที่เดวิดเช่าใกล้ศูนย์เมืองแอสเพนมันเรียบง่ายใช้งานได้และไม่เสแสร้งผ้าใบเปล่าพร้อมสำหรับความขยันและมุ่งมั่นของเธอเธอสวมเสื้อผ้าธุรกิจเรียบง่ายเรียบร้อยแต่เจียมตัวพลังงานประมาแต่ถูกควบคุมด้วยความเด็ดเดี่ยวเดวิดแสดงพื้นที่ทำงานแนะนำขั้นตอนพื้นฐานและสัญญาว่าจะสอนเธอทีละน้อยไม่กี่สัปดาห์แรกท้าทายและยางุ่มง่ามกับคอมพิวเตอร์สับสนกับระบบโทรศัพท์และดิ้นรนจัดการเอกสารและตารางเวลาแต่เธอปฏิเสธที่จะยอมแพ้ทุกค่ำเธออยู่ดึกเพื่อทบทวนข้อผิดพลาดฝึกฝนและเรียนรู้ค่อยๆเปลี่ยนความสับสนเป็นความมั่นใจเดวิดเฝ้ามองความก้าวหน้าของเธอด้วยความชื่นชมเธอไม่ใช่แค่เรียนรู้เธอกำลังเฟื่องฟูเติบโตแข็งแกร่งขึ้นกับทุกงานทุกความท้าทายเมื่อบริษัทเริ่มขยายเลยาได้รับมอบหมายฝึกผู้ช่วยใหม่ความมั่นใจเธอพุ่งและเธอกลายเป็นการมีอยู่ที่เงียบแต่แข็งแกร่งในสำนักงานเดวิดแนะนำเธอให้เรียนคอร์สเทคนิคในบริหารจัดการธุรการสนับสนุนเต็มที่รู้ว่ามันจะเตรียมเธอสำหรับ ฮับความรับผิดชอบที่ใหญ่กว่าคืนถูกใช้ศึกษาตอนเช้าที่งาน และค่อยๆสำนักงานเริ่มสะท้อนอุทิศตนของเธอจัดระเบียบมีประสิทธิภาพและมีชีวิตชีวาเดือนผ่านไปและประสิทธิภาพของสำนักงานพุ่งสูงภายใต้การเฝ้าดูของเธอค่าใช้จ่ายลดลง ผลผลิตเพิ่มขึ้นและความพึงพอใจของลูกค้าพุ่งฟ้าแต่ตลอดเธอยังคงถ่อมตนนอบน้อมและใจดีอย่างน่าทึ่งเมลายสังเกตจากไกลพยายามหว่านความสงสัยแพร่กระซิบเกี่ยวกับการลำเอียงและการอุปถัมภ์เธอแม้ติดต่อนักข่าวท้องถิ่นเพื่อบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของเลยาแต่เมื่อนักข่าวมาถึงตัวเลขพูดดังกว ห้าข่าวลือสำนักงานมีเพิ่มผลผลิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีคำร้องเรียนจากลูกค้าความซื่อสัตย์จรรยาบรรณงานและผลลัพธ์ของเลยาไม่อาจโต้แย้งได้ในวันเปิดสำนักงานใหญ่ความตึงเครียดชัดเจนมีแขกไม่กี่คนมาในตอนแรกสัญญาณว่ากระซิบของเมลายได้ผลระยะอย่างไรก็ตามยังคงสงบเธอนำเสนออย่างมั่นใจตอบคำถามซับซ้อนเกี่ยวกับงบประมาณการดำเนินงานและการจัดการลูกค้าด้วยความชัดเจนและอำนาจแต่ละคำตอบถูกต้องแต่ละการตอบสงบเปลี่ยนสายตาสงสัยเป็นพยักหน้ารับโดยสิ้นสุดงานเธอได้สัญญาและสร้างความประทับใจให้ลูกค้าที่เคยสงสาร ยาเธอเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเมลายเฝ้ามองตกตะลึงแผนเธอถูกถอดหรือโดยผู้หญิงที่เธอประเมินต่ำเดวิดเข้าใกล้เลยาหลังจากนั้นความภูมิใจชัดในดวงตาเธอทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองเขากล่าวเบาๆเธอพิสูจน์ตัวเองเกินทุกสงสัยเลยายิ้มการแสดงออกอ่อนโยนจริงใจที่พูดถึงทั้งความสำเร็จ และถ่อมตนฉันแค่ทำสิ่งที่ฉันเชื่อเสมอว่าถูกต้องค่ะคุณให้โอกาสฉันฉันแค่ตามต่อในสัปดาห์ที่ตามมาเรื่องราวของเลยาแพร่กระจายเงียบๆทั่วแอสเพนจากแม่บ้านถ่อมตนสู่ผู้บริหารที่สามารถนำและสร้างแรงบันดาลใจผู้อื่นเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพ นิยอนความซื่อตรงและพลังของการให้โอกาสที่ยุติธรรมเดวิดเช่นการได้เรียนรู้บทเรียนล้ำค่าความมั่งคั่งและอำนาจอาจดึงดูดความสนใจแต่อุปนิสัยอุทิศตนและความซื่อตรงดึงดูดความเคารพเมเดไลเผชิญกับความสำเร็จที่ไม่อาจปฏิเสธของเลยาค่อยๆถอยจากความพยายามบงการหรือทำลายชื่อเสียงความแตกต่างระหว่างสองผู้หญิงชัดเจนคนหนึ่งขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกสมควรและการหลอกลวงอีกคนด้วยความซื่อตรงและถ่อมตนการขึ้นของเลยาไม่ใช่แค่ชัยชนะส่วนตัวมันคือการแสดงให้ทุกคนในเมืองเห็นว่าความสามารถและศีลธรรมสามารถชนะเหนือการบงการแอร์ และสิทธิพิเศษเดือนต่อมาลายาได้รับเชิญพูดในสัมมนาพัฒนามืออาชีพท้องถิ่นยืนหน้าห้องของมืออาชีพผู้ใฝ่ฝันเธอแบ่งปันการเดินทางจากทำความสะอาดคฤหาสน์ฮาร์เปอร์สู่จัดการสำนักงานที่เฟื่องฟูเธอพูดถึงงานหนักความซื่อตรงและความเพียรเธอเตือนผู้ฟังว่ามันไม่ใช่ที่ที่คุณเริ่มแต่คุณใช้โอกาสที่ได้รับอย่างไรที่กำหนดเส้นทางของคุณห้องระเบิดด้วยเสียงปรบมือการยืนปรบมือก้องผ่านห้องโถงเลยาไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเองเธอสร้างแรงบันดาลใจทั้งชุมชนเดวิดเฝ้ามองจากด้านหลังห้องยิ้มเงียบๆเขาคือคนที่ให้โอกาสแต่คือความกล้าหาญความขยันและความซื่อตรงของเลยาที่เปลี่ยนมันเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเขานี่คือจุดสูงสุดไม่ใช่แค่ความสำเร็จธุรกิจแต่ของศรัทธาในศักยภาพของผู้คนที่ถูกฟื้นฟูโดยการเห็นความดีแท้จริงของมนุษย์ในการสนทนาสุดท้ายกับเดวิดค่ำนั้นเลยาหันไปหาเขาขอบคุณที่เชื่อในฉันแม้ตอนที่ฉันสงสัยตัวเองเดวิดวางมือบนไหล่เธอเธอไม่ได้แค่ตรงตามความคาดหวังของฉันเธอเกินทุกอย่างและที่สำคัญกว่าเธอเตือนฉันว่าอะไรสำคัญจริงๆคฤหาสน์ฮาร์เปอร์ไม่ใช่แค่บ้านอีกต่อไปมันคือคำยืนยันถึงชัยชนะของความซื่อตรงความขยันและโอกาสเรือ เรื่องราวของเลยามอร์แกนกลายเป็นเรื่องที่เมืองแอสเพนจะจดจำไปอีกหลายปีเรื่องราวของความซื่อตรงที่ชนะของอุปนิสัยที่ส่องประกายผ่านความทุกข์ยากและของชีวิตที่เปลี่ยนผ่านความไว้วางใจและงานหนักขอบคุณที่รับชมขออภัยสำหรับการขัดจังหวะแต่เราหวังว่าคุณจะช่วยเราปรับปรุงเนื้อหาในอนาคตคุณคิดว่าเลยาสมควรได้รับโอกาสที่เธอได้รับไหมถ้าคุณอยู่ในรองเท้าของเธอคุณสามารถสงบและโฟกัสภายใต้ความกดดันเช่นนั้นได้ไหมคุณเชื่อว่าคนอย่างเมลายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหม ความมุ่งร้ายไม่มีร่องรอยของความรู้สึกว่าตัวเองสมควรได้รับเพียงความซื่อสัตย์และอุทิศตนไม่ละยาเธอทำได้ดีมากเธอยิ้มยิ้มจริงใจที่สว่างไสวใบหน้าขอบคุณค่ะจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้ในอีกไม่กี่วันต่อมาเดวิดเฝ้ามองขณะเธอทำงานด้วยความแม่นยำและเคารพเช่นเดิมเธอไม่เคยลัดขั้นตอนไม่เคยบ่นไม่เคยพลาดความอยากรู้ดีกว่าที่เขาจะเก็บไว้ได้ไลล่าทำไมเธอถึงเลือกงานนี้เขาถามเบาๆบ่ายวันหนึ่งเธอมองขึ้นมาอย่างสงบงานสุจริตใดๆก็มีคุณค่าคุณค่าพระเจ้าให้ฉันมีพละกำลังและสุขภาพ มันจะเป พอนการถ้าไม่ใช้มันคำพูดของเธอกระทบเขาในทุกปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ยินใครพูดถึงแรงงานด้วยความเคารพและถ่อมตนเช่นนี้เดวิดตัดสินใจทดสอบเธออีกครั้งเขาวางกระเป๋าสตางค์ที่มีห้าร้อยดอลลาร์บนโต๊ะห้องนั่งเล่นเมื่อไลยาพบมัน เธอวางมันไว้ในลิ้นชักอย่างระมัดระวังและทิ้งโน้ตว่ากระเป๋าสตางค์พบในห้องนั่งเล่นวางไว้ในที่ปลอดภัยเดวิดสังเกตอย่างเงียบๆเธอผ่านทุกการทดสอบไม่ใช่ด้วยโชคไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยทางเลือกเธอซื่อสัตย์ จริงๆซื่อสัตย์สิ้นสัปดาห์เดวิดเพิ่มเงินเดือนให้เธอเพื่อยกย่อง ความซื่อสัตย์ที่ยอดเยี่ยมของเธอไลยาประหลาดใจคุณค่าฉันแค่ทำหน้าที่ของฉันเดวิดยิ้มแน่นอนนั่นคือเหตุผลที่เธอได้รับการยกย่องความเรียบง่ายของความกตัญญูของเธอการขาดความโลภทิ้งร่องรอยในตัวเขาที่เขาไม่คาดคิดบ่ายวันอาทิตย์นั้นขณะที่เธอจัดชั้นหนังสือในห้องสมุดโทรศัพท์ดังขึ้นเดวิดนี่ฉันเมลายเสียงคุ้นเคยกล่าวเมลายบรูคอดีตภรรยาของเดวิดอดีตนางแบบที่ซับซ้อนและมั่นใจในตัวเองได้ทิ้งเขาเมื่อหลายปีก่อนเพื่อไปอยู่นิวยอร์กกับผู้ชายที่ร่ำรวยกว่าฉันทำผิดพลาดร้ายแรงฉันอยากกลับมาเราคุยกันได้ ไหมเดวิดมองไปที่ไลยาที่ทำงานเงียบๆอยู่เบื้องหลังนับเงินด้วยความเคารพกระซิบว่าขอบคุณสำหรับงานสุจริตเธอได้เปลี่ยนทุกอย่างที่เขาคิดว่ารู้เกี่ยวกับความภักดีความขยันและอุปนิสัยโดยไม่รู้ตัวเขาลังเลแต่ตอบอย่างราบเรียบเธอจะมาถึงเมื่อไหร่เช้าวันจันทร์ฉันจะพักอยู่สองสามวันไลยาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในท่าทีของเขาทุกอย่างโอเคไหมคะคุณเธอถามอย่างนอบน้อมใช่ไลยา เธอเป็นมืออาชีพตัวอย่างใช่ไหมเขากล่าวดวงตาอ่อนโยนลงไลยาพยักหน้าและกลับไปทำหน้าที่โดยไม่รู้ถึงพายุที่กำลังก่อ ตัวในส่วนอื่นของบ้านค่ำนั้นเดวิดนอนตื่นเมลายกำลังกลับมาพร้อมที่จะทำให้เขาหลงไหลด้วยเสน่ห์และความซับซ้อนแต่ยืนเงียบๆเบื้องหลังนับใบเงินและกระซิบคำอธิษฐานเพื่อความซื่อสัตย์คือไลยามอร์แกนการกระทำของเธอได้ท้าทายความถักถางของเขาเปลี่ยนสมดุลของบ้านเขาและค่อยๆเปลี่ยนพลวัตอำนาจที่เขายึดถือมานาน เธอได้กลายเป็นหัวใจของการปฏิวัติเงียบๆการปฏิวัติที่จะทดสอบไม่ใช่แค่ความภักดีแต่ยังวัดอุปนิสัยที่แท้จริงในหน้าเงินทองและความทะเยอทะยานเช้าวันจันทร์รถหรูแล่นมาถึงคฤหาสน์ฮาร์เปอร์เมลายก้าวออกมาพร อ้อมกระเป๋าเดินทางแบรนด์เนมเป็นประกายความมั่นใจเดวิดเปิดประตูและเธอกอดเขาอบอุ่นเดวิดฉันคิดถึงเธอมากเธอรำพันเขายังคงสุภาพแต่รู้สึกไม่สบายใจสวัสดีเมลายินดีที่เธอกลับมาให้ฉันช่วยยกกระเป๋าในขณะเดียวกันเลยาปรากฏที่ประตูครัวถืออุปกรณ์ทำความสะอาดทักทายเขาอย่างนอบน้อมดวงตาของเมลายหันไปทางเธอด้วยส่วนผสมของความอยากรู้และความดูถูกเล็กน้อยราวกับกำลังประเมินเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่เธอยังไม่ชื่นชอบวันนั้นเริ่มต้นอย่างเงียบๆแต่พายุของความตึงเครียดเล็กน้อยกำลังก่อตัวไลยาด้วยความซื่อสัตย์ ต่อและมืออาชีพของเธอได้เปลี่ยนเส้นทางของบ้านเดวิดแล้ว และทั้งเธอและเดวิดไม่รู้ว่ากำลังที่เงียบนี้จะท้าทายลำดับชั้นเก่าและความคาดหวังในไม่ช้าวันจันทร์มาถึงด้วยความตึงเครียดที่เหมือนแขวนลอยในอากาศราวกับไฟฟ้าสถิตเมลายบรูคอดีตภรรยาของเดวิดฮาร์เปอร์ได้วางแผนการกลับมาด้วยความแม่นยำที่ไม่เหลือช่องให้อุบัติเหตุแผนของเธอละเอียดอ่อนแต่คำนวณมาแล้วเธอตั้งใจเปิดโปงไลยามอร์แกนแม่บ้านที่เงียบขยันต่อสายตาคมกริบของชนชั้นนำแอสเพนมันคือการเฉลิมฉลองวันเกิดครั้งแรกของเดวิดในคฤหาสน์ฮาร์เปอร์ในรอบหลายปีและทุกรายละเอียดถูกวางแผนอย่างพิถีพิถันตั้งแต่ตอนที่เลยามาถึงเวลา แปดนาฬิกาสวมยูนิฟอร์มที่ยืมมาที่เป็นทางการมากกว่าและผมรวบต่ำเรียบร้อยเธอรู้สึกว่าอากาศแตกต่างเมลายทักทายเธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่ถึงดวงตาสวัสดีตอนเช้าลายาวันนี้จะพิเศษฉันหวังว่าเธอพร้อมลายาพยักหน้าส่วนผสมของความตื่นเต้นและความมุ่งมั่นทำให้อกเธอตีบตันเธอไม่เคยเสิร์ฟในงานสังคมชั้นสูงแต่เธอรู้ว่าเธอต้องลุกขึ้นรับมือบ่ายแก่ๆคลื่นแรกของแขกมาถึงในรถ เอส ยู วี สีดำหรูหราและรถเก๋งขัดมันแต่งตัวในแบรนด์เนมและหยดย้อยด้วยความร่ำรวยที่ ละเอียดอ่อนแต่ชัดเจนทนายความผู้ประกอบการแพทย์ของแอสเพน และคู่สมรสที่สง่างามของพวกเขาเต็มห้องใหญ่ด้วยเสียงสนทนาเบาๆหัวเราะและเสียงแก้วคริสตัลกระทบกันเบาๆไลยาเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆท่ามกลางพวกเขาถือถาดคานาเป้รวบรวมแก้วเปล่าและตอบคำถามสุภาพด้วยความสงบมืออาชีพสำหรับส่วนใหญ่เธอคือส่วนที่มองไม่เห็นของโครงสร้างบ้านแต่จำเป็นเมลายอย่างไรก็ตามโดดเด่นมากเธอเริ่มวางคำพูดละเอียดอ่อนเสียงของเธอหยดย้อยด้วยความสุภาพเทียมเธอกระซิบกับกลุ่มเพื่อนมีใครสังเกตไหมว่าบางคนปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ ไม่ใช่ของตัวเองดีเกินไปหัวหันมองแลกเปลี่ยนระยาโฟกัสที่งานไม่สังเกตอะไรไม่รู้ตัวว่าเธอได้กลายเป็นศูนย์กลางของการทดลองทางสังคมของเมลายเมื่อ ค่ำคืนดำเนินไปความตึงเครียดหนาขึ้นเมลายยกระดับกลยุทธ์ของเธอเน้นย้ำการมีอยู่ของระยาอย่างละเอียดอ่อนดึงความสนใจไปที่ทุกการเคลื่อนไหวและแน่นอนเมลายกล่าวดังๆกับวงเพื่อสังคมชั้นสูงเล็กๆแม่บ้านของเราค่อนข้างเก่งในหน้าที่ มันน่าทึ่งที่บางคนขึ้นสูงเร็วขนาดนี้ โดยไม่มีพื้นฐานอย่างเป็นทางการเสียงหอบและเสียงกระซิบลอยผ่านห้องมือของระยาหยุดชั่วครู่ถาดสมดุลด้วยความแม่นยำจากการฝึกฝนหัวใจเธอเต้นเร็วแต่การแสดงออกยังคงสงบเดวิดสังเกตจากมุมห้องคางเขาตึงเขาจำลายเซ็นของเมลายใหญ่ ด้วยการบงการรอยยิ้มที่ควบคุมเวลาที่ระมัดระวังการกล่าวหาที่ปกปิดเป็นความสุภาพเธอกำลังพยายามทำให้เลยาอับอายต่อสาธารณะเพื่อบ่อนทำลายความซื่อสัตย์ที่เขาเห็นด้วยตาตัวเองหัวใจเดวิดเต้นแรงไม่ใช่เพราะกลัวสำหรับตัวเองแต่สำหรับเลยาเขาได้มาไว้วางใจเธอเคารพความซื่อสัตย์ของเธอและตอนนี้เธอกำลังเผชิญการพิจารณาที่ไม่ยุติธรรมต่อหน้าห้องที่เต็มไปด้วยนักวิจารณ์จุดสูงสุดใกล้เข้ามาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตรงเมลายเคาะแก้วแชมเปญดึงทุกสายตาสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษเธอเริ่มต้นเสียงนุ่มและบังคับขอบคุณที่มาร่วมฉลอง งอคุณฮาร์เปอร์คืนนี้ฉันอยากแบ่งปันการไตร่ตรองเล็กน้อยเกี่ยวกับค่านิยมและเข้าใจสถานที่ของแต่ละคนในจักรวาลของเราสายตาเธอจับจ้องที่เลยาตัวอย่างเช่นแม่บ้านของเราบางคนอาจคิดว่าบทบาทเธอเล็กและไม่สำคัญ แต่รูปลักษณ์อาจหลอกลวงความเงียบปกคลุมห้อง มือของล่ามั่นคงท่าทางสง่างามแต่หัวใจเต้นรัวทุกสายตาจับจ้องเธอเมลายกัดดันเธอพบว่างานเธอเติมเต็มไหมล่าล่ามองสบตาเธออย่างสงบใช่ค่ะฉันภูมิใจที่ทำหน้าที่ให้ดีห้องรออย่างตึงเครียดหิวโหยสำหรับชั่วขณะแห่งความอัปยศที่เมลายวางแผนและเธอเข้าใจสถาน นี่ของเธอไหมคางของล่ายกขึ้นเล็กน้อยฉันคือแม่บ้านค่ะฉันเคารพบทบาทและความรับผิดชอบของฉันเสียงกระซิบแห่งการยอมรับและส่งสายกระจายผ่านฝูงชนเสียงของเมลายคมขึ้น ความสง่างามตอนนี้ปกปิดขอบพิษคนหรือไม่ที่แม่บ้านจะปรารถนามากกว่าที่บทบาทเธออนุญาตคนหรือไม่ที่ใครจากพื้นเพเรียบง่ายคิดว่าเธอสามารถเทียบเคียงผู้อื่นในความสามารถคำถามคือคำถามโวหารมีไว้เพื่อทำให้อับอายเพื่อเปิดโปงร่องรอยของความไม่สมบูรณ์การตอบของเลยาเงียบแต่แน่วแน่งานสุจริตมีคุณค่าค่าทุกคนมีค่าไม่ว่าพื้นเพในห้องขยับอย่างไม่สบายใจ จะหัวใจเดวิดพุ่งไม่ใช่จากความโกรธแต่จากความภูมิใจการสะดุดเล็กน้อยเลยาเกือบสะดุดถาดโยกเยกแขกไม่กี่คนหัวเราะเบาๆอย่างสุภาพเมลายแซงกังวลระวังหน่อยนะที่รักเราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแก้มเลยาอุ่นแต่ไม่ใช่จากความละอายความขุ่นเคืองเดือดใต้ผิวแต่ถูกยับยั้งด้วยความสงบและมืออาชีพเดวิดไม่สามารถกลั้นได้อีกต่อไปเขาก้าวออกมาตัดผ่านเสียงกระซิบเสียงเขาแน่วแน่แต่สงบเมลายเธอกำลังทำอะไรห้องเงียบเดวิดจ้องตาเธอชี้แจงบทบาททางสังคมเธอถามแซงไร้เดียงสาทำให้ใครอับอายโดยไม่มีเหตุผลเขาตอบเอ สียองตอนนี้ตัดผ่านความตึงเครียดราวกับแก้วเขาชี้ไปทางเลยานี่คือคนที่มีความสามารถซื่อสัตย์ และขยันที่สุดที่ฉันเคยพบความซื่อสัตย์ของเธอเหนือกว่าครึ่งคนในห้องนี้เสียงหอบกระจายบางแขกกระซิบด้วยความชื่นชมคนอื่นดูอายคำประกาศของเดวิดเปลี่ยนพลังงานในห้องลีลาถอนหายใจเบาๆความโล่งงอกไหลผ่านเธอขณะที่เดวิดยืนยันอย่างเงียบๆสิ่งที่เธอรู้ในใจแล้วความซื่อสัตย์และความซื่อตรงสำคัญกว่าสถานะหรือการเสแสร้งเมลายตระหนักว่าแผนเธอย้อนกลับพยายามควบคุมใหม่แต่อิทธิพลที่เธอแสวงหาเหนือแขกได้ละลายไปแล้วพวกเขาเหตุ ณความจริงแล้วมูลค่าของไลยาอยู่ไม่ใช่ในตำแหน่งแต่ในอุปนิสัยที่แน่วแน่ของเธอค่ำคืนค่อยๆจบลงแขกเริ่มจากไปบางคนพยักหน้าให้ไลยาอย่างเคารพยอมรับความสง่างามของเธอภายใต้ความกดดันบ้านเงียบเหลือเพียงเดวิดไลยาและเมลายที่พ่ายแพ้ไลยาเดินเข้าใกล้เดวิดเบาๆขอบคุณที่ปกป้องฉันค่ะเขาวางมือเบาๆบนไหล่เธอเธอปกป้องตัวเองเธอรักษาศักดิ์ศรีวันนี้ฉันเห็นว่าอุปนิสัยที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไรเลยายิ้มความกตัญญูส่องประกายในดวงตาฉันแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องขณะที่ประตูปิดหลังเมลายเดวิดตระหนักว่าบางการต่อสู้ อาจไม่ต่อสู้ด้วยเงินหรืออิทธิพลแต่ด้วยความเคารพและความซื่อตรงและในชัยชนะเงียบนี้เลยาไม่ได้แค่รอดแต่ชัยชนะความซื่อสัตย์และอุทิศตนของเธอกำหนดนิยามใหม่มาตรฐานของบ้านที่สร้างบนความมั่งคั่งและอำนาจขอบคุณที่รับชมขออภัยสำหรับการขัดจังหวะแต่เราหวังว่าคุณจะช่วยเราปรับปรุงเนื้อหาในอนาคตคุณคิดว่าไลยาจัดการความกดดันได้ถูกทางไหมคุณจะสามารถสงบและสง่างามเช่นไลยาภายใต้การตรวจสอบเช่นนั้นได้ไหมคุณเชื่อว่าการปกป้องไลยาของเดวิดจะเปลี่ยนวิธีที่คนอื่นปฏิบัติต่อพนักงานรอบตัวเขาไหมในความเงียบที่ตามหลังการจาก หากไปของเมลายคฤหาสน์ฮาร์เปอร์รู้สึกแตกต่างเบาขึ้นอย่างใดเดวิดฮาร์เปอร์นั่งในห้องทำงานมองไลยามอร์แกนจัดชั้นครัวด้วยความใส่ใจพิถีพิถันเช่นเดียวกับที่เธอแสดงมาตลอดสัปดาห์เหตุการณ์ของงานเลี้ยงวันเกิดยังก้องในใจเขาเตือนถึงความซื่อตรงที่ชัยชนะเหนือการบงการเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเขารู้สึกถึงความหวังลึกซึ้งไม่ใช่แค่สำหรับบ้านเขาแต่สำหรับมนุษยชาติเองไลยาได้พิสูจน์โดยไม่โอ้อวดว่าอุปนิสัยสามารถสว่างไสวกว่าเงินทองสถานะและแม้กระทั่งการวางแผนทางสังคมที่ละเอียดอ่อนเดวิดได้ ตัดสินใจเช้าวันรุ่งขึ้นเขาเข้าใกล้ไลยาด้วยข้อเสนอล่าฉันอยากให้โอกาสเธอเกินกว่าแม่บ้านฉันกำลังเปิดสำนักงานเล็กสำหรับโครงการใหม่ และฉันต้องการคนที่ฉันไว้วางใจเพื่อเริ่มเป็นผู้ช่วยธุรการด้วยเวลาการฝึกและอุทิศตนเธอสามารถเติบโตกับธุรกิจได้ฉันเชื่อในศักยภาพเธอไลยากระพริบตาด้วยความประหลาดใจมือหยุดชั่วครู่คุณฉันไม่เคยทำงานในสำนักงานมาก่อนเธอยอมรับเบาๆนั่นคือเหตุผลที่ฉันต้องการเธอเดวิดกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กฉันจะแนะนำเธอเธอจะเรียนรู้ไปเธอยอมรับไหมหัวใจเธอเต นรัวนี่คือโอกาสจริง โอกาสที่คนส่วนใหญ่ฝันถึงใช่ค่ะเธอกล่าวเสียงมั่นคงแม้ความตื่นเต้นที่เดือดภายในและดังนั้นเช้าวันจันทร์เลยาเข้าสำนักงานเล็กที่เดวิดเช่าใกล้ศูนย์เมืองแอสเพนมันเรียบง่ายใช้งานได้และไม่เสแสร้งผ้าใบเปล่าพร้อมสำหรับความขยันและมุ่งมั่นของเธอเธอสวมเสื้อผ้าธุรกิจเรียบง่ายเรียบร้อยแต่เจียมตัวพลังงานประมาแต่ถูกควบคุมด้วยความเด็ดเดี่ยวเดวิดแสดงพื้นที่ทำงานแนะนำขั้นตอนพื้นฐานและสัญญาว่าจะสอนเธอทีละน้อยไม่กี่สัปดาห์แรกท้าทายและยางุ่มง่ามกับคอมพิวเตอร์สับสนกับระบบโทร ระศัพท์และดิ้นรนจัดการเอกสารและตารางเวลาแต่เธอปฏิเสธที่จะยอมแพ้ทุกค่ำเธออยู่ดึกเพื่อทบทวนข้อผิดพลาดฝึกฝนและเรียนรู้ค่อยๆเปลี่ยนความสับสนเป็นความมั่นใจเดวิดเฝ้ามองความก้าวหน้าของเธอด้วยความชื่นชมเธอไม่ใช่แค่เรียนรู้เธอกำลังเฟื่องฟูเติบโตแข็งแกร่งขึ้นกับทุกงานทุกความท้าทายเมื่อบริษัทเริ่มขยายเลยาได้รับมอบหมายฝึกผู้ช่วยใหม่ความมั่นใจเธอพุ่งและเธอกลายเป็นการมีอยู่ที่เงียบแต่แข็งแกร่งในสำนักงานเดวิดแนะนำเธอให้เรียนคอร์สเทคนิคในบริหารจัดการธุรการสนับสนุนเต็มที่รู้ว่ามันจะเตรียมเธอสำหรับ รับความรับผิดชอบที่ใหญ่กว่าคืนถูกใช้ศึกษาตอนเช้าที่งาน และค่อยๆสำนักงานเริ่มสะท้อนอุทิศตนของเธอจัดระเบียบมีประสิทธิภาพและมีชีวิตชีวาเดือนผ่านไปและประสิทธิภาพของสำนักงานพุ่งสูงภายใต้การเฝ้าดูของเธอค่าใช้จ่ายลดลง ผลผลิตเพิ่มขึ้นและความพึงพอใจของลูกค้าพุ่งฟ้าแต่ตลอดเธอยังคงถ่อมตนนอบน้อมและใจดีอย่างน่าทึ่งเมลายสังเกตจากไกลพยายามหว่านความสงสัยแพร่กระซิบเกี่ยวกับการลำเอียงและการอุปถัมภ์เธอแม้ติดต่อนักข่าวท้องถิ่นเพื่อบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของไลยาแต่เมื่อนักข่าวมาถึงตัวเลขพูดดังกว ห้าข่าวลือสำนักงานมีเพิ่มผลผลิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีคำร้องเรียนจากลูกค้าความซื่อสัตย์จรรยาบรรณงานและผลลัพธ์ของไลยาไม่อาจโต้แย้งได้ในวันเปิดสำนักงานใหญ่ความตึงเครียดชัดเจนมีแขกไม่กี่คนมาในตอนแรกสัญญาณว่ากระซิบของเมลายได้ผลระยะอย่างไรก็ตามยังคงสงบเธอนำเสนออย่างมั่นใจตอบคำถามซับซ้อนเกี่ยวกับงบประมาณการดำเนินงานและการจัดการลูกค้าด้วยความชัดเจนและอำนาจแต่ละคำตอบถูกต้องแต่ละการตอบสงบเปลี่ยนสายตาสงสัยเป็นพยักหน้ารับโดยสิ้นสุดงานเธอได้สัญญาและสร้างความประทับใจให้ลูกค้าที่เคยสงสาร ยาเธอเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเมลายเฝ้ามองตกตะลึงแผนเธอถูกถอดหรือโดยผู้หญิงที่เธอประเมินต่ำเดวิดเข้าใกล้เลยาหลังจากนั้นความภูมิใจชัดในดวงตาเธอทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองเขากล่าวเบาๆเธอพิสูจน์ตัวเองเกินทุกสงสัยไลยายิ้มการแสดงออกอ่อนโยนจริงใจที่พูดถึงทั้งความสำเร็จ และถ่อมตนฉันแค่ทำสิ่งที่ฉันเชื่อเสมอว่าถูกต้องค่าคุณให้โอกาสฉันฉันแค่ตามต่อในสัปดาห์ที่ตามมาเรื่องราวของไลยาแพร่กระจายเงียบๆทั่วแอสเพนจากแม่บ้านถ่อมตนสู่ผู้บริหารที่สามารถนำและสร้างแรงบันดาลใจผู้อื่นเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพ นิยอนความซื่อตรงและพลังของการให้โอกาสที่ยุติธรรมเดวิดเช่นการได้เรียนรู้บทเรียนล้ำค่าความมั่งคั่งและอำนาจอาจดึงดูดความสนใจแต่อุปนิสัยอุทิศตนและความซื่อตรงดึงดูดความเคารพเมเดลายเผชิญกับความสำเร็จที่ไม่อาจปฏิเสธของไลยาค่อยๆถอยจากความพยายามบงการหรือทำลายชื่อเสียงความแตกต่างระหว่างสองผู้หญิงชัดเจนคนหนึ่งขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกสมควรและการหลอกลวงอีกคนด้วยความซื่อตรงและถ่อมตนการขึ้นของไลยาไม่ใช่แค่ชัยชนะส่วนตัวมันคือการแสดงให้ทุกคนในเมืองเห็นว่าความสามารถและศีลธรรมสามารถชนะเหนือการบงการแอร์ และสิทธิพิเศษเดือนต่อมาลายาได้รับเชิญพูดในสัมมนาพัฒนามืออาชีพท้องถิ่นยืนหน้าห้องของมืออาชีพผู้ใฝ่ฝันเธอแบ่งปันการเดินทางจากทำความสะอาดคฤหาสน์ฮาร์เปอร์สู่จัดการสำนักงานที่เฟื่องฟูเธอพูดถึงงานหนักความซื่อตรงและความเพียรเธอเตือนผู้ฟังว่ามันไม่ใช่ที่ที่คุณเริ่มแต่คุณใช้โอกาสที่ได้รับอย่างไรที่กำหนดเส้นทางของคุณห้องระเบิดด้วยเสียงปรบมือการยืนปรบมือก้องผ่านห้องโถงลายาไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเองเธอสร้างแรงบันดาลใจทั้งชุมชนเดวิดเฝ้ามองจากด้านหลังห้องยิ้มเงียบๆเขาคือคนที่ให้โอกาสแต่คือความกล้าหาญความขยันและความซื่อตรงของลายาที่เปลี่ยนมันเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเขานี่คือจุดสูงสุดไม่ใช่แค่ความสำเร็จธุรกิจแต่ของศรัทธาในศักยภาพของผู้คนที่ถูกฟื้นฟูโดยการเห็นความดีแท้จริงของมนุษย์ในการสนทนาสุดท้ายกับเดวิดค่ำนั้นและอย่าหันไปหาเขาขอบคุณที่เชื่อในฉันแม้ตอนที่ฉันสงสัยตัวเองเดวิดวางมือบนไหล่เธอเธอไม่ได้แค่ตรงตามความคาดหวังของฉันเธอเกินทุกอย่างและที่สำคัญกว่าเธอเตือนฉันว่าอะไรสำคัญจริงๆคฤหาสน์ฮาร์เปอร์ไม่ใช่แค่บ้านอีกต่อไปมันคือคำยืนยันถึงชัยชนะของความซื่อตรงความขยันและโอกาสเรือ เรื่องราวของเลยามอร์แกนกลายเป็นเรื่องที่เมืองแอสเพนจะจดจำไปอีกหลายปีเรื่องราวของความซื่อตรงที่ชนะของอุปนิสัยที่ส่องประกายผ่านความทุกข์ยากและของชีวิตที่เปลี่ยนผ่านความไว้วางใจและงานหนักขอบคุณที่รับชมขออภัยสำหรับการขัดจังหวะแต่เราหวังว่าคุณจะช่วยเราปรับปรุงเนื้อหาในอนาคตคุณคิดว่าเลยาสมควรได้รับโอกาสที่เธอได้รับไหมถ้าคุณอยู่ในรองเท้าของเธอคุณสามารถสงบและโฟกัสภายใต้ความกดดันเช่นนั้นได้ไหมคุณเชื่อว่าคนอย่างเมลายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหม